ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ขนมของน้องแฟรี่ ถ้ายังไม่ได้กิน เอาไปแช่เย็นก่อน อยากกินมากเลยอะ <sighs> เดี๋ยวค่อยกินพร้อมน้องแฟรี่ตอนเย็นเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้อุ่นสองนาที ตอนนี้น้องแฟรี่ไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไปแช่เย็นก่อน แต่อันเนี้ยมันมีสองอัน พี่ก็เลยแบ่งไปอุ่นมา <laughs> แต่เขาบอกว่าอันเนี้ยอุ่นสองนาที แต่อันเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าอุ่นกี่นาที พี่อุ่นไปหนึ่งนาทีอะ คือร้อนมากเลยอะ โหคือติดจานเลยอะโหร้อนแบบร้อนมากเลยอะอืมอืมจริงๆอันนี้มันกินเย็นๆได้ค่ะไม่ต้องอุ่นก็ได้นะอืมดูสลัดดีเยอะมากเลยอ่ะอืมอร่อยมากอืมจานก็ร้อน อันนี้เดี๋ยวไปแช่เย็น เก็บไว้ให้น้องแฟรี่ อันเนี้ยน้องแฟรี่น่าจะกินไม่หมดหรอก เราก็แบ่งมากินได้สองอัน อืมน้องแฟรี่ต้องดีใจแน่ๆเลย เวลาเราเห็นลูกมีความสุขเราก็จะมีความสุขอะอืมร้อนมากเลยอ่ะอืมอืมร้อนอืมดูไข่กุ้งดิเยอะมากอืมจะกินดีๆให้ทุกคนดูซะหน่อยมันร้อนอืมอืมร้อน อร่อย